สวัสดีครับวันนี้ผม Natheekorn Channel นะครับ
มีน้ำเว้ย
มาหาเอ่อ ไม้ข้าวหลามนะครับ แต่บังเอิญฟันไปฟันมา อาจจะเจอวุ้นครับ เดี๋ยวให้ผู้ชมดูเลยครับพร้อมๆกันเลยครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีไหม แต่ตอนฟันเมื่อกี้นี่เจอแล้วครับเจอน้ำออกมาเลยครับ มาดูหน่อยครับคน
อืมไม่
มีเยอะไหม
ไม่มีมีแต่น้ำครับดูครับ
ไม่เห็นเลยเอาใส่ใบไม้เลย
เห็นน้ำครับ
โอ้โหไม่แต่น้ำเลยครับ
หน่อน้ำครับ
อร่อยไหมครับรสชาติเป็นยังไง
อืมอืม
เจียวไผ่อะ
อืม
ต้นนี้ก็จะเป็นไม้ไล่ ขึ้นไปนะครับ
ไม่ดู
อยู่ในป่านะครับทุกคน นี่อยู่ในป่านะครับ คืออยู่บ้านแล้วแบบคือมัน เบื่อครับเพราะว่า ไปในเมืองก็เป็นอะไรนะโรคโควิดก็ต้อง ป้องกันตัวครับ
ใช่แล้ว
แต่สำหรับพวกผมก็ อยู่ป่าดีกว่านะความคิดถ้าไม่มีหนี้นะครับ ก็หาของป่าไปเลี้ยงชีพไปวันๆ
มันแก่แล้วอันเนี้ย อันนี้หนุ่มอยู่
อันนั้นแบบนี้แล้วเปลี่ยนไม้อันนี้ไปแล้ว
หลังเนียนกว่า
นี่ก็ไปแล้ว ถ้าใจ ถ้าใจนี่นะ บางครั้งก็เป็นภาษาท้องถิ่นนะครับเพราะว่าอยู่ภาคเหนือนะครับ ลมกำลังเย็นเลยทุกคน นั่นไงเดี๋ยวเราจะตามไปดู ไม้ข้าวหลามนะครับ
หน้าหน้าปุ้นนี่ไม่ได้นะ
อืมมันจ้อย หมายไว้ฮะ ไปทางไหนมัน เดี๋ยวเราจะพาทุกผู้ชมไปนะครับ เดี๋ยวให้นาทีกรนำไปก่อนนะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าใช้ มือถือนะครับ เอ่อ Oppo เอ เก้า ครับ สองศูนย์สองศูนย์ เนี่ยเราก็ตามไปเลยครับ ถ้าอยากเห็นหน้าผมก็
ผม
จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างช่องนี้นะครับ ก็ทำหมดทุกอย่างครับ เกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับเกมรถ เข้าป่าทำอาหาร ทำทุกอย่างครับ ทำทุกอย่างที่มัน ทำแล้วมีความสุข เออสรุปกูเป็นเจ้าของช่องหรือเปล่าเนี่ยะ
ฮ่า ฮ่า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 
ไปตามกันไป พวกผมก็ตัดแอป ตัดต่ออะไรก็ไม่เป็นครับ ก็จะเป็นแบบสดๆไปเลย ผู้ติดตามก็เจ็ด เจ็ดสิบอยู่นะครับ ยังน้อยอยู่ จะเป็นมือใหม่ครับ
เยอะนะ ลงลุ่มเลยป่ะ ลงลุ่มดีกว่าไปครับท่านผู้ชมลงไปข้างล่างดีกว่าครับ สงสัยข้างบนนี้คงจะไม่มี
นี่เนาะ น้อยอยู่
น้อย
ฟังเสียงนก ดูครับทุกคน ว้าว เนี่ยเนี่ย เนาะ
น้อย
น้อย
อืม บนสูงก็คือ
นี่ทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้นะ สีมันก็จะต่างกันนิดหน่อยครับ
อันนี้คือว่ายังไม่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 เคยใช้
อันนี้ยังไม่ได้ครับ
ไม่ใช้นะ
อีกสักหนึ่งอาทิตย์ค่อยมาครับ
อันบนพวกของงอแล้ว ข้างล่างข้างล่าง
นอนเนาะ มันแล้ว
น้อยไปนะ
ก็พอดีนะแก เนี่ย มากพอดีนะ ห่างกันน้อยอยู่สองอัน ใหญ่แล้วเนี่ยหันล่ะ เฮ้ยน่ะ ต้นนี้ก็สองอันครับ
ไม่ไม่ใช่ แต่แต่ เอาหลังนะ
หลังว่าไง น่ะ ใช่แล้วหรือว่าจะเอาหลังคุณก็ได้
หลังสั้นไปหน่อยได้
ขวา เลือกเอาอันนี้กดอันนั้นซื่อ
ใหญ่หมด เออได้อยู่
เดี๋ยวหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ตอนที่เราแบกอีกทีนะครับว่า จะออกไป ใช้เวลาเท่าไหร่ ขึ้นเขาลงเขาครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน คือตกลงว่าผมเป็นเจ้าของช่องหรือไงก็ไม่รู้แล้ว <laughs> พูดอยู่คนเดียว อ่าเรียบร้อย
มาแล้วครับ